ห้ามห้ามมางี้นะห้ามมางี้นะ
โอ้ยนกหนี แม่งเร็วดีอ่ะ
เร็ว
แรงดีไหม
หัวมันเชิดหัวมันจะตกเหมือนน่ะ
หนักหัวมั้งเนาะ
เออมันจะหนักหัว
หนักหัวบอกผ่านถ่วงหัวเยอะต้องถอยกลับเยอะ
แต่
ปิงปอง
ถ้าปล่อยแป้งนะ
ล้มล้มล้ม
เอาแบบเขี่ยต่ำๆต่ำๆโรเบด้าโรเบด้า
ล้มมันตก
ลมตก
วิ่งตามได้ไง เหนือแล้ว
ตั้งดีโน่
แกบินไปตรงนู้นได้ไหมถึงมาน่ะ
แล้วมันไปไกลถึงไหนอ่ะ
ไปไกลไหมเนี่ย
ป้อมอ่ะ
ลองไกลๆเลย
ตกเลยตำรวจเลย
กูหลงนั่นน่ะ
ฮะ
อย่าให้กูหลงทิศเท่านั้นแหละ
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้ปล่อยตรงอัพขึ้น
ต่ำ
ลงแล้วก็อัพขึ้นเลย
มันเจอลมดิ
โล่มาลู่ลมไง
ต้องไอ้นี่นะ โคสว่านเลย
เดี๋ยวจะควงดู
แน่
ให้ขึ้นสูงก่อน
ขึ้นสูงไอ้ควง
สองรอบสองรอบ
สามรอบเลย
พอแกขึ้นไปแล้วก็แกดับเครื่องเลยไหม
เออแบบในหนังอะนะ วุบลงมา
อากาศหมดอากาศหมด
ไปแล้วดับเครื่อง
ยังเลยต้องอ่างดูเนี่ยคนลุกดูตายเลย
คนต้องมาดูอะไรแล้วดูเครื่องบิน
กลัวมันหล่นใส่หัวคนเนี่ยเดี๋ยวคุยเรื่องเดือดร้อน
คุยยาวไม่รู้คนไหน
โอ้ย